ครับสวัสดีครับ พบกับผมทองสุขนกเขาใหญ่เมืองแพร่คือเก่าแล้วครับ กะ หอกระจายข่าว <laughs> มายามแลง กะ ออกมาต่อนกครับ ก่อนแรงไม่ได้ออกโดนครับยาก เฮ็ดงาน งานเพิ่นเร่งเดี๋ยวส่งโรงแรม นกก็อยากต่อละ กะ พอมีเวลาออกมา สี่โมงครึ่งแล้วครับ กะ มาใส่ตะกี้เอา เจ้า เหมยสวนขึ้นนั่น นกปลามารวมอยู่แต่ว่าบ่ได้โต ยังหน่อยๆจัดๆยังมีขลุ่มแน่อยู่ มาช่วง กระโดดเราบ่ได้มา ครับกะสิ มา ตอบคอมเมนต์ คอมเมนต์หนึ่งนะครับ กับบ่ถือกับว่าตอบหรอกครับเพราะว่าผมตอบไปแล้วแต่ว่าอยาก อยากเอามาให้อาจารย์ทุกๆท่านพ่อแม่ ทุกๆท่านได้เบิ่งนะครับ เบิ่งว่า คนเฮา <laughs> บางเทื่อกะ สิ่งที่มันบ่เป็นตาเว้าก็อย่าไปเว้าครับมันมัน มันบ่ดีดอกครับถ้าฮู้บ่จริง ผมก็บ่เคยไปบุลลีช่องผู้ใด บ่เคยไปว่าคอมเมนต์ว่าช่องผู้นั้นจังซั่นช่องผู้นี้จังซี่ เตือนผู้นั้นเตือนผู้นี้บ่บ่ครับ นิสัยผมสิบ่เป็นคนจังซั่นสิเขาเบิ่งบ่มักผมก็สิบ่เบิ่ง ก็ฝากคือกันครับเขาบ่มักก็เลื่อนผ่านครับ นี่ครับคอมเมนต์นี่ครับขึ้นไปเบิ่งอ่านเบิ่งนำกัน เพิ่นว่า <laughs> ระวังเด้อเพิ่นว่า มันเป็นสัตว์สงวนเพิ่นว่าสัตว์คุ้มครองระวังเจ้าหน้าที่ อุทยานจะเข้าไปตามไปถึงบ้านวะ <laughs> รู้จักแล้วบ่มันก่อยแม่นไผ <laughs> บ่ฮู้ก็อย่าไปเว้าครับ มันอยากอายคน อย่าสิไปโชว์ของที่มันบ่เป็นตาเอา อย่าสิไปโชว์ฟาเวอร์ว่าเจ้าของเก่งมันบ่แม่น แล้วก็ผมก็บ่ บ่อยากอธิบายให้ไปศึกษาเอาเองครับ อันใดมันผิดอันใดมันแม่นนกหยังบ่นกหยังก็ได้ แล้วเบิ่ง ก็คือจังเป็นตามีความรู้อยู่ ครับ สำหรับคลิปที่เพิ่นคอมเมนต์ก็ก็สิเป็นคลิป ตอนนครแรงกับเจ้ากล้องอีสานครับ คลิปที่ มี ยอดส้ม สามแสนกว่าครับ นี่แหละครับเป็นคลิปนี้แหละครับ คลิปที่เพิ่นเขาคอมเมนต์ถ้าอยากฮู้จักถ้าอยากเห็นหน้าตาตัวตนของเพิ่นก็เข้าไปเบิ่งครับ <laughs> ผู้เพิ่น ผู้เพิ่นหาว <laughs> ผมก็เข้าไปเบิ่งหลายๆช่องเพิ่นก็เข้าไปคอมเมนต์หลายๆช่องคือกันครับว่าลักษณะเดียวกันกับของผมนี่ล่ะ บางอาจารย์เพิ่นก็เข้ามาโต้ตอบบางอาจารย์เพิ่นก็ ตอบคอมเมนต์แล้วเพิ่นก็แล้วแต่ว่า เพิ่นนี่บ่เซาครับ เพิ่นก็เฮ็ดช่อง YouTube คือกันครับ เรื่องเปิดช่องมาโดนเติบแล้วล่ะ <laughs> กะ เศร้าซะอยากอายคน จะสิจะสิไปโซ่พาวเวอร์เนี่ยมันบ่แม่น อันใดผีถืออันใดผิด อันใดมัน เป็นสัตว์คุ้มครอง ก็ให้เขาไปศึกษาเบิ่งครับ เฮ็ด YouTube ก็เฮ็ดเป็นอยู่ เขาไปค้นไปศึกษาเบิ่งครับมันสิมีอยู่ดอกครับ ให้อ่านให้ศึกษา ฮู้ดีๆจังไปว่าว่าให้ผู้นั้นผู้นี้คันๆเขียวจากว่าอะไรก็ได้ <laughs> คันมันอดบ่ได้อีหลีก็ได้ ศึกษาดีๆครับจังไปเว้า ครับ กะฝากไว้ซ้ำนี้ครับ ครับเอ้ากะสิต่อนกครับฝากไว้ซ้ำนี้ครับสำหรับคลิปนี้ ผมสิไปต่อนกครับขึ้นไปพุ่นครับสิได้โตบ่ได้โตกะจังลองเบิ่งครับอาจารย์ มาลุ้นมาติดตามเบิ่งนำกันครับ ครับบ่เคยว่าให้ไผดอกให้ได้ว่าในเถาะ <laughs> ลุ้นเบิ่งครับสิเป็นจังไดมื้อนี้ ครับผม ไปลุ้นเบิ่งบานเป็นจังได ปัญหามัน เจ้ามาออกกำลังกายยามแลงมันลงมาแล้วลงมาแล้ว อย่าแนมเด้อ คน เขาเจ้าย่างผ่านพอดีครับ เจ้าย่างผ่านย่างผ่าน นะ ว่าแต่อย่าแนมบ่มีปัญหาครับ มามาใกล้ๆแล้วครับ เอา ไปลุ้นคือเก่าครับ เป็นจั่งใด จะไปไสล่ะนกป่า หันหลังใส่ อยู่สูงๆครับ เยื้องๆขึ้นไป เอ้าก็เก็บแล้วครับ บ่ มารวมรวมแล้วบ่สู้ เก็บ บ่หมาน เจ้าคำหมานมื้อนี้ เป็นเจ้าคำบ่หมานล่ะ <laughs> ป้าบ่สู้ครับ <laughs> เขามาก็เป็นดินดินนกต่อก็ได้ ล้นหลาย มัน เนี่ยพุ่น ข้างทางครับเขาเจ้ากะเที่ยวไปเที่ยวมาก็บ่เป็นหยังดอกมันก็ นกมันก็บ่ระแวงดอก อืม ข้างทางนี่ล่ะ เอ้า กะ เก็บครับ สีอวยละ มันสีคำ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะแห้วแล้วครับ ก็สิยับไปใส่เบิ่งอีกเทื่อมันพอเป็นตา ได้ใส่จังสีใส่มันก็สิคำแน่ล่ะก็สิอวย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่ไอ้น้องทุกๆท่านนะครับที่ให้เกียรติเข้ามาชมช่องทองสุขนกเขาใหญ่เมืองแพร่ มาโดยตลอดนะครับ ครับ สวัสดีครับ เก็บเก็บเก็บ <laughs>